ช่วงนี้มีโยมมาหาอยู่ แทบจะทุกวันนะ บางคนก็ตั้งใจว่า จะมาเข้าคอร์ส นะปฏิบัติด้วยเพราะว่า ดูจาก YouTube เนี่ยนะ นะ บางคนมาก็ผิดหวังกลับไปนะ นะ อาจารย์ลงมาพูดหน่อยเดียวแค่นั้นเองนะ ไม่ได้พาปฏิบัติอะไรเงี้ย นะ หรือบางคนมาก็ มาเจอกับ เจ้าหน้าที่ในวัดก็เกิดขัดอกขัดใจ ผิดหวังกลับไปอย่างนี้ก็มี นะ มันไม่ว่าเราจะไป วัดไหนไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนก็แล้วแต่นะ เราก็เจอสภาพอย่างเงี้ยนะ นะไม่ว่าไปที่ไหนก็จะไปเจออย่างเงี้ย ถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่งอย่างเงี้ยนะ นะ แต่เราคาดหวัง นะคาดหวังว่า จะได้รับการดูแลต้อนรับอย่างโน้นอย่างนี้นะ พอไม่เป็นอย่างนั้นเราก็จะรู้สึกผิดหวังแหละ แต่ถ้าเราไม่ได้คาดหวังก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่ว่าไปที่ไหนก็ ไม่มีปัญหาเพราะว่าไปเพื่อที่จะไปฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง นะ ไม่ต้องอะไรมากเอาแค่ให้พระนำทำวัดอย่างเงี้ยนะ บางคนก็รู้สึกขัดเคืองผิดหวัง บางรูปก็นำเพราะไพเราะเพราะพริ้ง บางรูปก็อ่านผิดผิดถูกถูกขึ้นเสียงต่ำไปสูงไปอะไรเงี้ย นะ ผิดหวัง นะ มันอยากจะบอกโยมว่าไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามนะ จะในวัดนอกวัดนะ ถ้าเราเป็นนักภาวนานะ นะ ความหวังเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตทั้งนั้นนะ นะจิตไปติดอยู่กับอนาคตนะหวังว่าจะเป็นอย่างโน้นหวังว่าจะเป็นอย่างนี้นะ นะ พอลองไปแบบไม่หวังอะไร หรือฝึกตัวเองโดย ไม่คาดหวังอะไรเนี่ยเป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะ นะถ้าหวังขึ้นมาเมื่อไหร่ก็แปลว่า ในความคาดหวังนั้นมันก็จะเจือด้วยตัณหาอุปาทาน รวมถึงทิฏฐิมานะของเราด้วยนะบวกกันเข้าไปด้วย ในเรื่องของการฝึกภาวนานี่ก็คือ เป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง ยอมรับ เหตุการณ์รอบตัวที่มันเกิดขึ้น นะอะไรเกิดขึ้นดีทั้งนั้นนะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาเพื่อจะเอาไว้ใช้ในการฝึกฝนตนเองนะ นะอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ดีทั้งนั้นนะถ้าไม่ถูกใจเราอย่างเงี้ยนะ นะ มันสิ่งที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องมือในการฝึกหัดตัวเอง นะฝึกหัดตัวเองเพื่อที่จะให้ เป็นกลางต่ออารมณ์ นะ มันถ้าเป็นนักภาวนาที่เข้าที่เข้าทางแล้วนะก็จะ ไม่มากเรื่องเท่าไหร่นักนะ อะไรก็ได้นะอะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับ นะนั่นแปลว่าเราฝึกจิตตัวเองจน เข้าที่เข้าทางแล้ว นะ เพราะว่าอาตมา อยู่วัดนี้มานานเนี่ยนะก็เจอโยมอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด คนก็มา คึกคักอยู่สักระยะหนึ่ง นะพอผิดหวังกันมาก็หายไปนะ คนมันก็มาแบบฉับฉวยนะ นะ คนก็มา อย่างอื่นนะไม่ได้คิดจะมาภาวนาอะไรอย่างเงี้ยนะ นะเยอะแยะไปหมดผู้คนหลากหลาย ที่ผ่านเข้ามาในวัดนะมาแล้วก็ไป แล้วก็ตั้งท่าตั้งทางเดียวจริงเอาจัง นะพอมาอยู่เข้าจริงๆก็ ไปไม่รอดอย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะพระจะโยม นะเห็นมาเยอะแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ นะ ลองไม่หวังอะไรดู นะนั่งสมาธิก็ไม่คาดหวังว่ามันจะต้องสงบอย่างเงี้ยนะ นะคาดหวังว่ามันจะไม่ปวดอย่างเงี้ยนะเลิกคาดหวังให้มันดู อะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับมันนะ แค่นั้นเองรู้ตามความเป็นจริงไปนะ อ่ะขอคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณหมอปิ๊กปล่อยวาง รายงานการปฏิบัติวันที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ทำวัตรเย็น สวดมนต์ นั่งสมาธิก่อนนอนค่ะ เห็นความคิดสลับดูลมหายใจ ไม่ได้นิ่งมากค่ะ ระหว่างวันมีเหตุการณ์ภายนอกที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหลายอย่าง เป็นเหตุการณ์ที่เมื่อก่อนจะกลัวและกังวลมากๆ สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าใจยอมรับได้ค่ะ ไม่ดิ้นรน ไม่ทุกข์ พอรับรู้ได้ ได้ยิน จิตค่อนข้างนิ่ง สังเกตว่าพอได้ยินจะไม่คิดปรุงต่อ ยอมรับเป็นจุดๆว่า ณ ตอนนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแค่นี้ ยังไม่คิดต่อว่าจะเป็นอย่างไรต่อ ทำให้วางใจได้เร็วขึ้นค่ะ ขอน้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ ดีละค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆเรียนรู้ไป นะ เนี่ยเราจะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนั่นแหละว่าเออจิตมัน ยอมรับอะไรได้ง่ายขึ้น นะส่วนมากเราก็มักจะปรุงแต่งต่อไปในอนาคตแล้วก็ก่อให้เกิดความวิตกกังวล พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นะ ส่วนมากก็มักจะปรุงแต่งไปในทางทางร้ายซะมากนะ ก่อให้เกิดความทุกข์ใจตามมาอย่างเงี้ยนะ ไม่แน่ว่าสิ่งที่ไม่ดีที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้อาจจะส่งผลที่ดีก็ได้นะถ้าเราวางใจเป็นนะ นะเพราะอะไรเพราะว่าส่วนมากนะ บวกกับลบมักจะมาคู่กันนะถ้ามีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นก็แปลว่าเดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ดีตามมา แต่ตอนนี้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตก็เตรียมรับ ว่าอาจจะมีมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นตามมาอย่างนี้เป็นต้น นะมันก็จะสอนให้ใจเรายอมรับในทุกเรื่องนะทั้งดีและไม่ดี ทั้งบวกทั้งลบนะมีค่าเท่ากันนะนะ นะ อ่ะเชิญ
จากคุณมิ้นปล่อยวาง รายงานการปฏิบัติวันที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นั่งสมาธิ สวดมนต์ ระหว่างวันมีหลงไปตามสิ่งที่กระทบ แต่กลับมาได้เร็ว ไม่จมนาน มีทุกข์กับอาการกายปวดหลังก็ทุกข์ใจ แต่ไม่ตลอด นั่งสมาธิ นั่งไปก็เห็นความคิดหลายอย่าง ทั้งดี ไม่ดี อนาคต อดีต ที่คิดไป พอสักพักก็อยู่กับลมหายใจ กาย มีสมาธิได้เอง แล้วก็เกิดเข้าใจอะไรบางอย่าง ที่ยังไม่สามารถอธิบายได้เจ้าค่ะ เกี่ยวกับการทำสมาธิในการภาวนา ขอน้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
บางทีมันจะนอกเหนือคำอธิบายนะ ไม่รู้มันคืออะไรนะอธิบายไม่ได้แต่ใจมันวาง นะใจมันสบายขึ้นมาอย่างนี้นะ นะ มันเวลาเรา นั่งสมาธินะก็ อย่าเพิ่งใจร้อนนะค่อยๆรู้ค่อยๆดูไปความคิด เยอะแยะไปหมดนะโดยเฉพาะอารมณ์ที่มันกระทบมาทั้งวันนั่นแหละมันเก็บ นะมันเก็บมาคิด เทียบเคียง อารมณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปเทียบเคียงกับอารมณ์ในอดีตเนี่ยนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัดนี้ไปเทียบเคียงกับเรื่องราวในอดีตเนี่ยนะ อดีตมั่งอนาคตมั่งนะปรุงแต่งไปตามเรื่องมัน นะนั่นเป็นเรื่องของจิตที่มันทำงานอยู่ นะแต่พอเรา ค่อยๆปรับ ค่อยๆเกลี่ยไปทีละนิดทีละหน่อยมันก็ราบเรียบขึ้นมาเองนะสมาธิก็เกิดเอง เกิดเองก็อ๋อเองนะบางทีลองสังเกตดูสิเวลาบางวันนี่นั่งสมาธินี่ อารมณ์อะไรก็ไม่รู้ปั่นป่วนไปหมด วุ่นวายรุนแรงเยอะแยะไปหมดเลย นะ นะแต่พอนั่งไปสักระยะหนึ่งอยู่ๆมันก็เกิดสงบขึ้นมาดื้อๆเกิดความเข้าใจอะไรขึ้นมาดื้อๆนะหรือบางทีก็มีทุกเวทนาทางกายแทรกเข้ามา นะปวดเสียนเวียนเกล้าจะอาเจียนอะไรก็ไม่รู้ปั่นป่วนอยู่ข้างใน แต่พอทนอดทนดูไปดูไปดูไปอยู่ๆมันก็สงบขึ้นมานะแล้วก็เกิดคลิกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะ พอคลิกแล้วก็พลิกต่อทันทีเลยนะมีความรู้สึกว่าอ๋อมันเข้าใจอะไรขึ้นมา ซึ่งเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ นะ นะจิตมันรู้ของมันเองอย่างนั้นจิตมันวางของมันเองอย่างนั้นนะ นะมันเป็นเช่นนั้นเองอย่างเงี้ยนะ นะแต่ว่าไม่รู้จักชื่อมันอย่างนี้ก็มี นะโดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้ศึกษาปริยัติมามากพอเนี่ยบางทีก็ไม่รู้จะไปเรียกมันว่าไงนะมันไม่มีสัญญาเดิม ที่จะเทียบเคียงได้นี่อันนี้ก็ช่างมัน มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันแค่นั้นเองรับรู้ตามความเป็นจริงก็พอแล้วนะ อ่ะเชิญ
จากคุณจุ๋มอเมริกาปล่อยวาง รายงานการปฏิบัติวันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เช้านี้เดินจงกรม สิบห้า นาที สวดมนต์ทำวัดพร้อมกับทางวัด และนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมง โดยรวมๆจะรู้ว่าเผลอบ่อย ตามรู้สติโดยรู้ลมหายใจ ระหว่างวันเจริญสติโดยรู้กายและใจ มีช่วงหนึ่งที่รู้ว่าไม่พอใจกับสิ่งที่ได้ยิน ตั้งสติไม่ทัน พูดต่อไปด้วยอารมณ์หงุดหงิดโดยทำให้อีกฝ่ายเสียใจ รู้สึกผิดหวัง หลังจากพูดไปแล้ว ช่วงเย็น สวดมนต์ ทำวัด พร้อมกับทางวัด ช่วงค่ำ เห็นกิเลสทำงาน สติอ่อนกำลัง หลงไปกับการเสิร์ชหาข้อมูล หาข้อแก้ต่าง รู้ตัวมีสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ก่อนนอน เดินจงกรม สามสิบ นาที และนั่งสมาธิ สามสิบ นาที กำหนดลมหายใจเข้าออก และมีการใช้คำบริกรรมร่วมด้วยจิตเป็นสมาธิ รู้ว่าบางช่วงเผลอไปคิด รู้ว่าหลังงอและยืดให้ตรงสี่ครั้ง แต่ละครั้งก่อนจะยืดให้หลังตรง สังเกตว่ารู้สึกปวดหลังก็ดูไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าหลังค่อม งอไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าอยากจะเริ่มยืดหลังให้ตรง หลังจากนั้นรู้สึกสบายหลัง เห็นความคิดที่เกิดดับตลอดการนั่งค่ะ ขอขอบคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เห็นความคิดเห็นความหลงเนี่ยนะ นะถ้ารู้ว่าหลงเนี่ยก็แปลว่าเออมันมีตัวสติที่ทำงานสลับกับตัวโมหะอยู่นะ นะรู้แล้วก็หลงรู้แล้วก็หลงรู้แล้วก็หลงนะ นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็ถือว่าใช้ได้ งดหลงไปครึ่งวันแล้วยังไม่รู้ตัวเองว่าหลงเลยก็มีนะ นะแม้กระทั่งรู้ว่ากำลังคิดอยู่เงี้ยนะ จะแปลว่ามันมีตัวสติที่มันแทรกเข้าไปในระหว่างความคิดนั้นอยู่ พอรู้แล้วก็ดับแล้วก็คิดใหม่รู้แล้วก็คิดใหม่อยู่งั้นนะสลับกันไปสลับกันมาอยู่ นะ ท่านก็เนี่ยฝึกไปงี้แหละนะบางวันก็รู้สึกสงบเร็วบางวันก็สงบช้าบางวันความคิดก็เยอะบางวันความคิดก็น้อย นะ จะอะไรเกิดขึ้นก็ตามถ้าจิตมันราบเรียบเสมอกันได้นะ นะเป็นกลางต่ออารมณ์พวกนั้นได้ถือว่าใช้ได้ทั้งนั้น นะแต่พอมันอะไรมันเกิดขึ้นแล้วจมไปกับมัน นะปรุงแต่งไปตามมันยาวๆเงี้ยอันนี้แปลว่าชักไม่เข้าท่าแล้ว นะแปลว่าเราไปมันมีเหตุอะไรอ่ะ นะเหตุที่กระทบเข้ามาหรือเราไปสร้างเหตุอะไรขึ้นมาตอนนี้มันถึงมีผลอย่างนี้ตามมานี่ก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง ทั้งเหตุฝ่ายกุศลเหตุฝ่ายอกุศลนะ นะลองไปสังเกตดูนะอ่ะเชิญ
จากคุณจงรัก รายงานการปฏิบัติวันที่ห้าสิบ ห้านาฬิกายี่สิบนาทีถึงหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที สวดมนต์ นั่งสมาธิหกสิบนาที ค่ำ สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที วันพระไปวัด นั่งสมาธิห้าสิบนาที สวดมนต์ ฟังธรรม สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้สมดุลระหว่างทางโลกและทางธรรม ได้รับรู้ความคิด แนวคิดใหม่ๆเพิ่มขึ้นในชีวิตประจำวันมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมากขึ้น ในรูปแบบก็ดูเวทนาที่ก้น และการปรุงแต่ง การจางคลาย บางครั้งเข้าใจไปยืดบ้าง ถอยออกมาดูบ้าง น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ดี <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงกัน <laughs> ไม่รู้จะตอบอะไรนะ โยมก็ช่างไม่มีรายละเอียดอะไรซะเลย <laughs> นะ ก็เป็นว่าฝึกกันไปนะไม่ทิ้งความเพียรไม่ทิ้งความอดทน นะอย่างน้อยก็ มีหมู่กลุ่มที่ ฝึกฝนตัวเองอยู่ นะเราไม่ได้ทำอยู่คนเดียวโดดๆนะ แต่บางทีจะไปคุยกับญาติพี่น้องสามีภรรยาอะไรในบ้านก็ไม่รู้คุยกับใครเรื่องของการภาวนาเนี่ยนะเพราะไม่มีใครเขาทำกัน นะเหมือนเราบ้าอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะ นะแต่พอฟังอย่างนี้บ้างเห็นว่าเอาคนอื่นเขาก็ฝึกกันอยู่เงี้ย ก็เกิดความอุ่นใจขึ้นมาแล้วเราไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายอะไรขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งสภาวะทุกข์ทั้งหลายที่เรามีอยู่กับคนอื่นเขาก็เป็น นะไม่ใช่เป็นอยู่เราคนเดียวหรอกนะ เรื่องที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ไปไม่มาเนี่ยพอเราฟังบางทีก็จะรู้สึกอย่างหนึ่งเออคนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกับเรานี่แหละ นะ บางคนก็สงบ มีสภาวะหวือหวาพิสดารพันลึกนะบางคนก็ไม่มีอะไรเลยเงี้ยนะ นะมันก็เป็นอยู่อย่างนี้นะสลับสับเปลี่ยนไปอย่างนี้แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราจะสามารถพิสูจน์ได้เองก็คือใจที่มันสบายขึ้น นะมันผ่อนคลายมากขึ้น นะ มันเป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้นนะเนี่ยอันนี้จะเป็นตัววัด นะว่ามันก้าวหน้าหรือเปล่าเนี่ยนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าใจก็ยังเหมือนเดิมอยู่ก็แปลว่านี่แปลว่ามีอะไรผิดปกติแล้วไอ้ที่เราฝึกมานี่มันไม่ถูกต้องแล้ว และส่วนมากไอ้ที่ ไม่ไปหน้ามาหลังเลยนี่ก็คือเป็นเพราะอย่างหนึ่งก็คือ นะความไม่ต่อเนื่องของการฝึกเนี่ย นะอย่างแรกเลยอย่างที่สองก็คือ ในการที่เรารู้อยู่นั้นนะมันรู้ไม่ตรงสภาวะนะไปติดอยู่แค่บัญญัติเนี่ยนะ นะไปติดอยู่แค่สิ่งสมมุติอ่ะ นะ นะอะไรก็ตามที่มันมีความรู้สึกว่ามีกูเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยทั้งหมดนั่นแหละคือสิ่งสมมติทั้งหมด นะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวสภาวะจริงๆของมัน อย่างเช่นปวดขาก็รู้ที่อาการปวดจริงๆไม่ใช่ รู้สึกว่ากูปวดอยู่ แต่เราอยากให้ขากูหายปวดเร็วๆอย่างเงี้ยนะหรืออยากจะให้หมดเวลาเร็วๆอย่างเงี้ยนะนั่นแปลว่าเราไปติดอยู่แค่สิ่งสมมติ ไม่ได้ดูอาการของมันจริงๆนะ เวลามันคิดขึ้นมาก็รู้อาการคิดนะไม่ใช่คิดเรื่อยเปื่อยไปตามมัน หลงไปกับความคิดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะแปลว่ามันรู้ไม่ตรงสภาวะแค่นั้นเอง นะมันไปให้ไปสังเกตดู นะบางทีเราก็อ่านมาเยอะฟังมาเยอะนี่แหละแต่ว่าเวลาจะลงสนามจริงเข้าไปไม่เป็นบางทีนะ นะเจอกิเลสอัดเข้างงนะไม่รู้จะไปยังไง นะฮะเปะปะไปหมดต่อยเป็นมวยวัดไปเลยทีนี้นะทั้งที่ตอนอ่านทฤษฎี นะฟังครูบาอาจารย์พูดเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้รู้แจ้งนะฮะฟังแล้วมันเข้าใจทะลุปรุโปร่งดีนะ แต่พอเจอของจริงเข้าคนละเรื่องนี้ก็มี นะเพราะฉะนั้นก็เอาอารมณ์กระทบนี่แหละในแต่ละวัน นะมาเป็นตัววัดนะกระทบแล้วรู้ทัน ไหมรู้ตรงสภาวะจริงไหมนะเห็นด้วยเห็นได้ยินรู้ว่าได้ยินได้กลิ่นรู้ว่าได้กลิ่นอย่างเงี้ยมันจริงไหม เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงอะไรก็รับรู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น อยู่จริงไหมหรือมันไปรู้อะไรอย่างอื่น นะพอเห็นก็รู้ว่าฉันกำลังเห็นนู่นเห็นนี่พอได้ยินก็เสียงนกร้องเสียงมอไซค์วิ่งผ่านอะไรเงี้ยกลายเป็นไปไปรู้อยู่ไอ้เรื่องสมมุตินะไม่ได้รู้สภาวะจริงๆเนี่ยนะ นะก็ทำให้เสียเวลาไปบางที นะคิดว่าตัวเองภาวนาแต่ไม่ไม่ได้ใกล้กับคำว่าภาวนาเลยก็มี นะอย่างนี้ก็มีอันนี้ก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง